เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามา
วันนี้
เรามา
เรามาชมบรรยากาศสวยๆนะครับ บริเวณถนน เส้นทางระหว่างบ้านทุ่งสว่าง มุ่งหน้าบ้านหนองเหล็กนะครับ วันนี้พา เด็กน้อย Marwin นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ แต่ดูแล้ว ให้ถือแท็บเล็ตมาถ่ายบรรยากาศสวยๆเพื่อจะทำคอนเทนต์นะครับ แต่ดูท่าทางแล้วจอใครจอมันนะ คอนเทนต์นะครับผู้ลูกก็ทำคอนเทนต์นะครับ ผู้พ่อก็ทำคอนเทนต์นะครับท่านจะได้พบบรรยากาศนะครับ ในช่วงห้วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับ บรรยากาศ ทุ่งนาแล้วก็ถนนนะครับซึ่งปกติถ้าเป็นช่วงเช้าผมจะใช้ เส้นทางนี้นะครับในการวิ่งออกกำลังกายนะครับ ระยะการวิ่งก็ ถ้าจากปากทางเส้นสองสองหกนะครับ ใช้เส้นทางนี้วิ่งจนถึง วัดบ้านหนองเหล็กก็ระยะทางก็จะประมาณหนึ่งกิโลเมตร แต่เราจะไม่ได้วิ่งตลอดเส้นทางเพราะว่าบางเส้นบางช่วงของเส้นทางครับ จะผ่าน ชุมชนนะครับ ซึ่งห่วงช่วงเวลาที่ผมวิ่งจะเป็นช่วง ตีห้าเป็นต้นไปนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการรบกวนกับประชาชีที่พักอาศัย ก็เลยต้องออกมาวิ่งอยู่กลางท้องทุ่งนะครับซึ่งระยะก็จะประมาณ ไปกับหนึ่งรอบประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ก็จะใช้วิ่งประจำในช่วงตีห้านะครับ จนถึงเวลาประมาณ หกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ซึ่งการวิ่ง โดยใช้เส้นทางนี้ กลางค่ำกลางคืนแสงสว่างอาจจะไม่มีนะครับแต่ว่าก็จะใช้ อุปกรณ์ส่องสว่างนะครับเป็นไฟฉาย ติดตัวนะครับที่ศีรษะแล้วก็วิ่งออกกำลังกาย สักประมาณช่วงตีห้า ยี่สิบถึง ตีห้าสามสิบก็เริ่มมีแสงสว่าง เส้นทางนี้ก็จะสามารถใช้วิ่งได้นะครับ เส้นทางนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า แทบจะไม่มีการ สัญจรของรถยนต์หรือจักรยานยนต์ นานๆจะมีมาสักคันหนึ่งนะครับ ฉะนั้นอากาศช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆช่วงนี้ท่านจะเห็นว่า อากาศดีมาก โดยเฉพาะช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับช่วงกันยาถึงตุลาเนี่ย ลมก็เริ่มจะเปลี่ยนทิศนะครับ จากที่เป็น ลมทิศตะวันตก เฉียงใต้ก็เริ่มจะเปลี่ยนทิศมาเป็น ทางตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจะเป็นลมหนาวต่อไปนะครับ ก็ดูว่าช่วง หนาวหนาว บรรยากาศตรงนี้ก็ จะเป็นสถานที่วิ่งที่ เหมาะสำหรับการออกกำลังกายนะครับ โดยเฉพาะเมื่อท้องทุ่งบริเวณนี้นะครับ เมื่อท้องทุ่งบริเวณนี้นะครับมีออกรวงนะครับเป็นข้าว ออกรวงสวยงามก็จะทำให้บรรยากาศยิ่งน่า วิ่งมากขึ้นนะครับ ส่วนที่หนุ่มคนนั้นก็ หลอกให้มาทำคอนเทนต์นะฮะ จริงๆคือให้มาออกกำลังกายฮะ ให้ออกจากนั่งจดจ่อที่หน้าจอทีวีดู ยูทูบ ดูเกม ก็นำมา ให้ทำคอนเทนต์นะฮะถือกล้อง เดินถ่ายรูปอยู่นะครับซึ่งเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับมัดใหญ่ ขานะครับ แล้วก็เสริมทักษะการ สื่อสารการพูดนะครับ โดยการอธิบายนะครับ คอนเทนต์ต่างๆนะครับวิ่งไปแล้ว นะครับ การทำคอนเทนต์นะครับ Marwin ครับรถครับลูกชิดครับ ชิดชิดชิดอ่ะ นานๆที่จะมีรถนะฮะ แต่เราต้องระมัดระวังเลยทีเดียวนะครับ นานๆมีมีรถครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เห็นว่าปลอดภัยแล้วเราก็เดินทางกันต่อฮะหาวิ่งฮะหลอกให้ออกกำลังกายฮะ กุศโลบายฮะ นะครับ ออกจากจอใหญ่ฮะมาอยู่แท็บเล็ตแต่แท็บเล็ตก็ให้ถ่ายรูปเพื่อ ทำคอนเทนต์นะฮะก็จะเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง นะครับ อ่ะ มุ่งหน้าต่อไปเมื่อ นะครับหลอกเด็กน้อยมาออกกำลังกาย ส่วนพ่อก็ได้เดินเบาๆในช่วงเย็นนะครับนอกจากช่วงเช้า มี เอฟ ซี ถามว่าผมเนี่ย ใช้เวลาในการออกกำลังกายช่วงเช้า ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย วิ่งระยะประมาณกี่กิโล นะ บางวันนะฮะก็ประมาณสิบกิโล บางวันก็อาจจะแปดกิโลเก้ากิโลแล้วแต่สภาพร่างกายครับ ไม่ได้เน้นความเร็วไม่ได้เน้นเพสนะครับ เน้นว่าออกกำลังกายให้ครบถ้วนประมาณชั่วโมงกว่าๆบางวันมีแรงดีหน่อยนอนหลับพักผ่อนสุขภาพดี นะครับก็ประมาณสักสิบกิโล นะครับก่อนไปทำงานในแต่ละวัน ส่วนวันไหนที่อืดๆหน่อยก็เดินบ้างวิ่งบ้างได้สัก เจ็ดแปด โล ก็ เป็นสิ่งที่ กระตุ้นร่างกายในช่วงเช้าให้ออกกำลังกายนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว เราจะพากันไปดูนะครับข้าวสำหรับข้าวช่วงนี้ ก็เริ่มจะตั้งท้องนะฮะ ตั้งท้องเริ่มจะกลมแล้ว แต่ว่าก็ยัง ยังไม่ตั้งท้องอย่างสมบูรณ์นักเข้าใจว่าเป็นข้าว มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะฮะถ้าจำไม่ผิด Marwin ครับข้างหน้าเดี๋ยวพ่อจะพาให้ดูนะฮะ มันจะมีฝายเล็กๆ Marwin จะดูดูปลาไหม ปลามัน ก็ หนูลองพิเคราะห์ดูว่าปลามันทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ Marwin จะสังเกตว่าตรงไหนที่มีฝายน้ำ น้ำไหล ปลาเล็กๆมันก็จะมาเหมือนกับกระโจนนะฮะ เหมือนกับกระโจนน้ำเล่นน้ำ นะครับ ข้างหน้าครับ Marwin จะเห็น เหมือนเป็นท่อระบายน้ำ จากอีกฟากของถนนนะฮะ
ช่อง
มันก็จะทำให้ เหมือนมีน้ำเหมือนน้ำตกฮะ
นี่นะครับผมบอกแล้วว่า
นะครับ
ช่องเก่าพูดมาก
มีช่องน้ำตกนึก Marwin ครับมันจะดูมีมีปลาไหมเหมือนน้ำตกเลย
ห้ามทิ้งขยะ
นี่ฮะ พอมีลักษณะเหมือนน้ำตกไงฮะน้ำไหล บางทีมันก็จะมีปลาเล็กๆนะครับ เห็นไหมปลาเล็กๆ Marwin มาดูปลา มีปลาเล็กๆนะครับ
เราจะมาดูตรงนี้
แหวนว่ายนะครับ มีปลาปลาซิวนะฮะบางทีก็จะมีปลาหมอนะฮะ นะครับมีน้ำไหลเห็นไหม
เรามาจับปลาในนี้ได้ไหม ใครเห็นปลาก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ
อ่าต้องเอา
ใครเห็นปลา
ต้องเอากระชอนหรืออะไรหรือหรือสวิงมา
อันนี้คือสภาพน้ำ
สภาพน้ำไหลฮะน้ำไหลเหมือนเป็นน้ำตก ตอนเช้าๆยังจะมีปลามากระโจนนะฮะวิ่ง นะครับ
โอเคผมไปแล้ว
เห็นไหม เดินระวังนะครับ
มาถึงตรงนี้เราจะไปไม่ถึงนะคะเพราะว่าเราตั้งใจไว้แล้วแล้วเราจะเดินกลับนะครับ
เดินไปจนถึงอ่าตรงป้ายวัดบ้านหนองเหล็กลูกแล้วก็เดินกลับ
อืมป้ายตรงนั้นใกล้ใกล้วัดก็ถือว่าไปวัดนั่นแหละ
เออหรือว่าไปวัด ส่วนบรรยากาศฮะอากาศดีนะครับ อุณหภูมิตอนนี้นะครับเช็คจาก นาฬิกานะครับก็ประมาณสามสิบเอ็ดองศาแต่เป็นสามสิบเอ็ดองศาที่ไม่ร้อนนะฮะ
ร้อนจะตายสามสิบองศา
นะครับ ดูครับ ดูอากาศ แสงท้องฟ้า สวยงามมากครับชนบทนะครับศรีสะเกษบ้านเรา ศรีสะเกษบ้านเรานะครับบรรยากาศดีๆนะฮะ ท้องทุ่ง อากาศสดชื่น ไร้มลพิษ นะครับ
พอเราถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะต้องหยุดได้แล้วนะคะ
เราก็จะเดินมาถึง บริเวณ
และต้องเดินกลับตรงนี้นะครับ
บ้านหนองเหล็กนะฮะ บ้านหนองเหล็กอาจจะกลับใช่ไหมครับ อ่าเราถึงจุดหมายปลายทางนิดนึงอาจจะไม่ครบถ้วนแต่ว่าเราก็ เดินกลับนะฮะ ออกกำลังกายนะครับโอ้บรรยากาศดีมากดีเยี่ยมมากเลยนะครับ
เดินกลับที่เก่าเหมือนเดิมพอไป
ทุกท่านจะได้เห็น บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ส่วนไอ้หนุ่มคนนี้ก็
จะทำการจำนะครับ
จะทำคอนเทนต์เหมือนกันนะฮะ ออกจากจอใหญ่ออกมาออกกำลังกายนิดนึงนะฮะ นี่ครับหมุนกล้องเป็นไงครับลีลาหมุน หมุนกล้องโอ้โหเอฟเฟกต์เพียบนะฮะ มีแต่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นะฮะแต่แต่สาระอาจจะไม่ได้นะฮะ นะครับก็ลาท่านผู้ชมไปนะครับจากบริเวณนี้นะครับ เราก็จะเดินกลับไปที่บ้านทุ่งสว่างนะครับจากทิศทางบ้านหนองเหล็กมุ่งหน้าบ้านทุ่งสว่างนะครับ กับบรรยากาศสวยๆนะครับ ศรีสะเกษบ้านเฮา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ รับชมนะครับ